โอ้มีงูด้วย เพียบเลยอ่ะ มีพิกมี่เหรอ ขออนุญาตนะครับ เพียบเลยโอ้ แพะแพะแพะ ข้างในค่อนข้างแคบเนาะร้านนี้เดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้ก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยเข้าไปถ่ายเนาะวันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลย อ c เซสซอรี่ก็มีเยอะแยะเลยครับประมาณนี้ กระรอกดำชน
ผมกำลังจะทำก็ใช่ครับ
4,000 สวยสวยสวย
จริงๆต่างขายต่างชาติผมขาย 4,500 6,000 นะพี่
นี่เนาะโอ้
ผมจะทำให้พวกมันนี้จะมีเวลาเลย แต่ผมพออยู่ด้วยนะข้างในกระรอกดำ
อ๋อครับอ๋อมี
แม่พันธุ์เลยครับ
อยู่ข้างในด้วย
ใช่พี่
แพะนี้เท่าไหร่อ่ะพี่แพะ
แพ้ 8,500 พี่
8,500
ไอเนี่ยเดี๋ยว มันเพิ่งมาเมื่อเช้าแล้วผมยังไม่มีที่ใส่
กรงเล็กด้วยไหม
ใช่พี่เดี๋ยวผมเอาออกให้ นะมาลูกมา
เฮ้ย ปิกมี่นะ
พิกมี่ครับ มันกลัวหายไงพี่มันเพิ่งมาเมื่อเช้า
อ๋อ
มันเพิ่งมาเมื่อเช้าสดๆเลยมันไปใส่กับไอ้พวกนั้นไม่ได้พวกนั้นมันชนตายเลย
พูดร้องด้วยร้องด้วย นั่นแน่8,500
8,500 พี่
อุ้ยตอนนั้นร้อง ตัวนั้นเท่าไหร่
8,500 เท่ากันครับ 8,500 เท่ากัน
อุ้ยหมาอะไรไม่มีขน
มาสฟิง
หมาแล้วเพิ่งเคยเห็น เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ตัวละ 15,000 พี่เขาขายไปแล้วพี่
15,000เนาะอ๋อมีคนจองแล้ว
ใช่
อันนี้ชื่อร้านพี่อะไรฮะ
ตรงนี้มันมีป้ายอยู่พี่นั่นนะอะไรนะ
อ๋อมีเดี๋ยวไปดูป้ายเนาะโอเคพี่
ครับอะไรนะ
ใครอยาก
พุทธแพนด้าพี่พุทธแพนด้า
โอ้มีสัตว์หลายอย่างเลยเนาะ
แพนด้าใช่ครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ครับ
หมาสบิง โอเคนะเดี๋ยวเราเดินดูโซนข้างเจมอประตู3กันนะปลาดิบออกนี้ป่ะนิว ออกงี้ป่ะ โอ้โห ปิกมี่นะนี่ โอเคเรามาเริ่มคลิปกันที่ร้านนี้เนาะ มีหลายชนิดเลย
เยอะพี่พวกเพียดอะไรก็มีเต่าอะไรก็มีครับ
ครับผม
มีเยอะเลยพี่ชอบแบบไหนพี่ อันนี้สฟิงครับหมาสฟิงอันนั้นมันชิวาว่าพี่
หมาสฟิง
ชิวาว่า
ยังไม่มีที่อยู่นะตัวนี้ โอ้มีนี้ด้วยสีเขียวสีสดใสเลย
จิ้งจกครับจิ้งจกพี่
เท่าไหร่อย่างนี้พี่
จิ้งจกตัวละพัน
ตัวละพันเนาะอ๋อ ร้านนี้โอ้โหอ c เซสซอรี่เยอะมากเลย อุปกรณ์พวกตัวคลิปกล่องเลี้ยง ชื่อร้านนี่ เพชรแพนด้า จำหน่ายอุปกรณ์รักสัตว์เลี้ยงนะ มีกะลา กะลาเลี้ยงชูก้านะเคยหา มีไม้กงไม้คอน โอ้โหมาแล้ว
ผมถอยกล้องใหม่ให้มัน
ได้กรง <laughs> เพิ่งมาเมื่อเช้าแบบ1,500เลย
ถ้ากล่องแบบนี้พี่ขายเท่าไหร่อะครับกล่องเล็กอะ
กล้องแบบนี้ครับ ผมให้พี่40 บาทครับขายอยู่50 บาท
accessory เยอะมากเลยร้านนี้กล่องกระเป๋าอาหาร
ชูก้าพี่
มีสัตว์เลี้ยงอีกอ่ะ
ไม่ได้เช็คกล้องนะ
ไป
แล้วก็ขายจุดครับ
อ๋อสุก้า
ครับ2 เดือนนะครับ2 เดือนใส่ไม่ได้พวกนี้มันใหญ่ไป
700 800 700 เลยแหละ
ไซส์ S กับไซส์ M
ยกกรง
สวยมากตัวผู้ครับ
โอ้สีมันสวยมาก
700
700 ราคาถูก
พี่กี่เดือนเนี่ย2 เดือน
อะไรนะครับ ตัวละ100 ครับ
แต่เห็นมันกินกล้วยพี่แล้วก่อนแล้วค่ะ
หูดำเนี่ยตัวนี้มัน
สวยนะพี่
สีอะไรนะ
โมซาอิก
ผมเกรงใจพี่บัตรแล้วผมไม่ไป
โมสี
ปะ
ตั้งใช่ครับผมเกรงใจพี่บัตรแล้วผมไม่ไปตั้ง แกขายอยู่ไงผมเกรงใจ
นี่กี่เดือนนี่ครับเดือนครึ่งหรือ2 เดือน
ผมพอเองเดือนก็ ไม่ถึงเดือนเลยครับประมาณถึงเลย
3 ไม่ถึงเดือน
700นะพี่ตัวนี้
ให้ 750พี่ตัวนี้ถ้าสี
อ้วน
750
ขาวล้วนนะผมให้700
อ๋อ700ตัวนี้
แต่มันต้องป้อนนมสาวเวลาแล้วเลย
สวยมากเลย
แล้วตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ป้อนนมตามเวลามันจะอ้วนตึ๊บเลยพี่
แล้วตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าขาวจัวเนี่ยน่าจะตัวเมียพี่ตัวนั้นนะ
ระวังให้ ดูได้ไหม
ใช่พี่ ในตัวเมียใช่พี่ในตัวเมีย ตัวที่พี่บอกว่าตัวเมียหูดำด้วยนะ
อืม
หูดำด้วยสุดเลยผมพอเนี่ยพี่มันมี
แต่ถ้าเลี้ยงให้มันอ้วนมันก็น่าจะน่ารักนะ
ผมพอแต่พวกพายอะไรอย่างเงี้ยครับพวกตาจำพูอะไรเงี้ย
โอ้ตัวนี้ตัวเล็กเกินเล็กไปป่ะ
กำลังคนเลย
ตัวนี้เล็กไป
ไม่กิน
ตัวตรงนั้นน่ารัก
แต่ที่หนูเห็นไอ้ตัวนี้
2เดือน
ครับพี่
กินกล้วยนะพี่
2 เดือนกินกล้วยครับกินกล้วยกินแอปเปิ้ลแล้วก็
อยู่ข้างหลังอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นลงไปแล้วพี่ลงไปแล้ว
<laughs> ไปหนีแล้วหนีแล้ว
เฮ้ยมันเกาะพี่ทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้สองตัวเลย <laughs> วิ่งไปข้างล่างแล้ว
จับกันจับกันจับกัน ไม่เรา
โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ผมครับ
เราเดินไปดูร้านอื่นต่อ
นี่ตัวเมีย
แต่ตอนลองถามอาหารให้ใครดูหน่อยดิอาหารซูพีกิโลเท่าไหร่อ่ะ
นะ อ๋ออันนี้เหรอ พี่ซูพีมเท่าไหร่อ่ะพี่เม็ดเล็ก
ซูปีมันมี180ครับ
180
180กับ120
โลนึงเหรอครับพี่
โลหนึ่งกับครึ่งโลพี่ใช่
อ๋อครับ
ถูก
เอาไหม
ก็ขาย
หรือเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาซื้อ เดี๋ยวอาหารหมดแล้วมาซื้อนะไปเดินดูก่อนครับ
ซูพีม180เท่าไหร่นะ
ฟังไม่ทันไง <laughs> เดี๋ยว
180
ย้อนดูในกล้องดีกว่า ร้านนี้อยู่หัวมุมเลยนะ ของเยอะมากเลยราคาก็ไม่แพงนะประมาณนี้ กรงนะข้างบน นี่ ลู่วิ่ง เดี๋ยวเราเดินดูโซนนี้ไปเรื่อยๆ โซน ตรงข้ามเจเจมอประตู3นะ ก็มีพวกร้านประกัด อ๋อ ขออนุญาตนะครับพี่ กบ พอนฟ็อก อย่างนี้เท่าไหร่พี่
200 บาทครับ
200เริ่มต้น200เนาะ
ไอ้ไม้เปลือกเราเท่าไหร่นะ ไอ้ที่เป็นโค้งๆอ่ะ
ตัวนี้กบ
ที่เป็นไอ้หลบอ่ะให้ปลาหลบอ่ะ เนี่ย
เริ่มต้น200นะราคาดีนะอันนี้กบอะไรเหรอพี่ พี่ครับอันนี้กบอะไรครับ
บัตเจ็ตครับ
บัตเจ็ต อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
600ครับ
600นะอ๋อ โอเคพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับเจ๊
ก็มีนก ไปเดิน อุ้ยนี้ อันนี้ขายหรือไปไหนเนี่ย อพยพเหรอ เฮ้ย มีแพะด้วยอ่ะ เท่าไหร่พี่ตัว
พวกนี้ตัวละ8,000ครับผม
8,000เนาะ
บิ๊กมี่
ใช่ฮะอันนี้3
อ๋อสีนี้
สีนี่น่ารักดีว่ะ เหมือนไอ้ช่องนั้นอะช่องอะไรวะลืมอีกแล้ว
เดี๋ยว
ที่เขาเลี้ยงแพะ
เฮ้ยดูตัวนี้
บิ๊กมี่เลย สงสัย
แกตบี้ แกตบี้มีราคาเท่าไหร่มั้งครับ
เกตบี้เริ่มต้นที่800ฮะ
800เนาะ ตัวนี้หน้าตาสงสัย เหมือนกันนะข้างบน800
พวกนี้ลูกค้าจองแล้วฮะ
อ๋อจองเหรอ
ใช่
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้บิ๊กมี่เหรอ
ปิกมี่ปิกมี่
อ๋อที่จองไว้กำลังรับไป
เท่าไหร่นะ 8,000
8,000
พอดีเพิ่งออกมาจากร้านนู้นร้านนู้นยังมีคนอยู่
อุ้ย
น่าเลี้ยงที่ว่าบิ๊กมี่
เออเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ที่พี่โอนจองมาใช่ไหม
หนูแน่เลยหนูอะไรเนี่ย นี่ไงเขาจอง
หมายถึง
ชอบแพะ
อันนี้ใช่ไหมมีเล็กไหมเนี่ยไม่ใช่
ใช่ ปะ
ไปละ โอ้ แฮมสเตอร์ ตรงนี้ของน้อยมากเลย มีเม่นอยู่2-3คู่ประมาณนี้ ตัวนี้ ประกัดเดี๋ยวดูประกัดกัน short body
จ่ายรวม
สวยมากเลย มีราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ น้ำออกเหลืองๆหน่อย น้ำหรือฟาง โอ้ตัวนี้ โอ้คีบ
สวยดีนะยัง
ต้องเปิดไฟนะ
ไฟเหมือนที่เราซื้อไปออกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นไฟอันนี้นะ
ไฟอย่างเงี้ยไฟเราก็มี แต่เราขี้เกียจเลี้ยงอ่ะ อย่างนี้ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ อ๋อ100 150 200เนาะ ครับผม สีสวยๆกันเลยครับเริ่มต้นประมาณ100 บาท150แล้วก็200นะ พาไปดูประกันแล้วนะ ใครอยากเห็น เยอะๆดีคิงก็ต้องมาประมาณวันพุธก็ ปกติวันพุธไม่ค่อยสะดวกเดินทางมาครับก็เลยไม่ได้พามาดูนะฮะ มาวันเสาร์ก็เลยนี่ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับผม
กระรอก
ครับ
เยอะอยู่เนาะวันนี้มีหลายตัวเลย เหมือนเดิมครับราคาเริ่มต้น
อันนี้800อันนี้ 500
800 500
อันนี้ก็มี
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ 700อันนี้เป็นเท้าท้อง
สีอะไรอย่างเงี้ย
เทา
ขาว
ต้องขาวเนาะ
เท้าท้องขาวมีหลายไซส์หลายราคา700
นี่เทาต้องขาวเหมือนกัน
เท้าท้องขาว
หางจะออกชมพูหน่อยๆเนาะ
จ้ะ
700อันนี้
ต่อมาก็เป็นอย่างนี้ เป็นเท้าภูเขา
สีแบบนี้โตอันนี้ประมาณ ถึงปียัง
อันนี้2 เดือนกว่า
2 เดือน
จ้า
อย่างนี้ไม่ถึงเดือนเลย
อย่างนี้ยังไม่ถึงเดือนเพราะเราให้กินซีแลกมันจะโตไว
ไม่ถึงเดือน อ๋อครับ
นั่นแหละก่อน
เราเลี้ยงซีแลกอยู่ไง
2 เดือนโตประมาณนี้
ตอนเช้าเย็น2 เวลา
กล่องด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่หล่นครับ ไม่ต้องกลัวโดดถ้าเขาอยู่กับตัวมันจะไม่โดด กล่องด้วยครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยในกล่องมันมีกล้วยอยู่
ตัวนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะชินไว
ใช่
ถ้าเราอยู่แต่ในกรงไม่เอาออกมาเที่ยวมันก็ตื่น ที่ติ่งเอาเนี่ย
ตัวนี้ครับ
เอาคล้องกันนะคล้องกับยาว
ตัวนี้ตัวเนี้ยกดเนี่ยนะงอยอย่างเงี้ยเห็นไหม
ออกแล้ว
เนี่ยพี่เอากล่องไปด้วยครับมันมีกล้วยอยู่ ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันตกรถเราซื้อให้ใหม่
ออกไปหนึ่งตัวเนาะ
สวยเชื่องค่ะ
เทา
ได้ครับผม
เท่าไหร่อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อันนั้นเกือบ2 เดือนครับกระรอกเผือก
2 เดือนเผือก
นั้นตัวละ 1,800
อ๋อ อันนี้คือเผือก
ครับแล้วก็มีไซส์1 เดือน1,200
อันนี้เนาะ
นี่อ่ะนี่
อ๋ออันนี้
อันนี้เป็นเทาภูเขาอันนี้ 1,200
น่ารักน่ารัก สวย
ออกอมชมพูชมพูหน่อยๆครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะนี่1,200
อันนี้1,200ครับผม แล้วก็จะ
เทาภูเขา
ใช่ครับขนจะฟูตัวจะใหญ่ย่างเดี๋ยวผมไปดูไม่กัดนะครับ แล้วก็นี่อันนี้จะเป็น แดงท้องขาวตัวละ650
650แดงขาว
แล้วก็จะมีเป็นพวกแดงสมิงหลังทอง
อันไหนอันนี้เหรอ
อันนี้ตัว2,800ครับ เชื่อง
สวยมาก
2,800
อันนี้เชื่องนะครับรับประกัน
โอ้
ไปได้ไม่
ปล่อยได้เลย
ขึ้นมือไหม
อุ้มได้เลยครับไม่ต้องกลัว
อืม
มีอยู่5ตัว ราคาเท่ากัน2,800
อืม เออเชื่องเชื่อง
นี่อยู่ข้างล่าง
ยิ่งโตเขาจะยิ่งสีจะชัดกว่านี้นะ
สีจะออกเป็นแบบไหนครับประมาณ
หลังจะขาวตัวจะท้องจะแดง
ละ อ๋อ เออข้างบนจะขาวขึ้นเนาะแล้วท้องล่างจะแดง
ใช่ใช่ครับ
สวยค่ะ
อืม
มีอยู่5ตัวราคาเท่ากัน สนได้
2,800สีอะไรครับขออีกทีอันนี้
อันนี้แดงสมิงหลังทอง
แดงสมิงหลังเทา
เนี่ยครับอันนี้ก็หลังทอง
อ๋อหลังทอง
อันนี้ก็เหมือนกันหลังทอง
โอ้ไม่ปล่อยเลยกันนี้ <laughs> ไม่ลองแล้ว
อันนี้คือเขาเชื่องติดมือครับไม่ต้อง
ติดมือติดมือติดมือ
อืม
กลัวเนี่ยครับ
ติดมือ
อันนี้ก็1 เดือน
1 เดือนโอ้
ไปได้ไปได้
สมิงเหมือนกัน
หนึ่งเดือนต้นขนาดนี้เลย
ไม่ซนแข็งแรงไม่กัดเลย
ครับผม เชื่องเชื่องมากอุ้มได้เลยครับ
จับได้นะ อุ้มได้ลอง มันไม่เป็นไร
อันนี้เราจะเลี้ยงก่อนมาขายนะเขาจะติดกับมือเขาจะเล่น
นี่ อ๋อ
ไม่มีกัดนะครับ
อย่างนี้ปล่อยเท่าไหร่
เท่ากันครับ2,800
2,800โอ้ ประมาณนี้เลยโอเค
แต่ตอนนี้มันใกล้จะหมดฤดู
อ่ะครับผม ใกล้หมดแล้วเนาะตอนนี้
ครับผม
โอเคครับผม
และอย่างตัวลูกป้อนก็มี450 เป็นแดงท้องขาวปกตินี่ครับ2
อ่าครับ
สัปดาห์
2 สัปดาห์เนาะ
แล้วก็จะมีเป็นเทา600นี่ครับเพิ่งลืมตาแบบ นี่ครับเพิ่งลืมตา600
600 บาทตัวนี้
ครับผม
ประมาณนี้เลย
เป็นเทาท้องขาว ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ กระลอกประมาณนี้นะ ร้านนี้ต่อ มาดู sugar กันก่อนนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
sugar เริ่มต้นกัน normal กันเลยพี่
เริ่มต้นอยู่ที่ normal เลย
ประมาณเท่าไหร่สตาร์ท
normal 450 ครับ
450เนาะ
อันนี้จะเป็นพวก white face ครับ
อ๋อนี่ white face
ใช่ เป็นตัวที่หน้าขาว
หน้าขาวอ๋อตัวนี้
ใช่
มีลูกศรอยู่ที่หน้าขาว white face white face เท่าไหร่
ครับ ตัวผู้500ครับ
500
ตัวเมีย600
แล้วก็จะมีอันนี้เป็น
สีขาวเราเรียกว่า leucistic ครับ
leucistic
ใช่ leucistic ตัวละ900
900 บาท ตัวเมียครับ
ครับราคาเท่ากันครับผมขายเท่ากันใช่
เท่ากันเมียผู้ อันนี้ white face เหมือนกันปะ
ตัวนี้เป็นไอ้นี่ครับเป็น
โม
two pack
ทูแพท
ใช่
อ๋อทูแพทหน้าเขาจะขาวๆด้วยนะ
ใช่ครับ two pack 1,200
1,200 บาท platinum platinum ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นแล้วก็เป็นคีมิโน่
อันนี้คิมิโน่
ครับ
นี่
ตัวละ1,500ครับ
ตัวผู้ตัวเมียพันห้า หรือเท่ากันเลยอ๋อครับ
ราคาเท่ากันครับผมขายเท่ากัน
ก็ประมาณนี้เนาะโอเคพี่ เต่าญี่ปุ่น
ครับ
เต่าญี่ปุ่นวันนี้อัปเดตราคา
ครับเต่าญี่ปุ่นวันนี้ตัวละ800ครับ
800 บาท
ใช่ ไซส์เล็กๆประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะครับ
1 นิ้วครึ่งนะครับ
ใช่
800 บาท
ใช่ครับ แล้วก็จะมี
อันนี้อะไรอาบิโน่
อันนี้เต่าญี่ปุ่นแต่ไซส์ใหญ่ไซส์ประมาณ2 นิ้ว ใช่ อันนี้1,200
1,200อ๋อเป็นแบบเดียวกันนี้แต่ไซส์ใหญ่กว่า
ใช่ครับเป็นแบบเดียวกันแต่ไซส์ใหญ่กว่า
โอเคครับผม แล้วก็มีตัวไหนอะพี่
ครับแล้วก็มี
อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้เต่าจีนคอลายครับ
จีนคอลาย
เต่าที่มีลายที่คอแล้วก็หางยาว
อย่างนี้ขายไงครับ
ครับตัวหนึ่ง250ครับ
250อ๋อราคาไม่แพงเนาะ
ใช่แล้วก็เป็นเต่าญี่ปุ่นสี charcoal
Charcoal อันนี้
ครับ ตัวนี้1,200
1,200
ครับแล้วตัวจะเป็นสี ช็อกนะครับดวงตาสีดำ
ครับ ก็เรียกฉี charcoal
สี charcoal ครับ
แล้วก็มีเตาเขียว
เต่ายอดฮิตคือเต่าญี่ปุ่นทั่วไปครับตัวละ80 บาท
80 บาท บูทาง
อันนี้ blue tongue
เท่าไหร่พี่นี่
ฮะ
ร้านพี่ขายเท่าไหร่
blue tongue 1,500ครับ
1,500เนาะโอเคขอบคุณมากนะครับผม
ใช่ ครับ
ร้านพี่บอลชัยนะครับ
ขอบคุณครับ
ล็อก 10เนาะ
ล็อก 10
การลอกนี่โอ้ ประมาณนี้นี่หลับอยู่ อันนี้กิน
ถ้าคุณชัยจะไปอ่ะคุณชัยบอกนะหน้าร้าน
แอปเปิ้ลเลย
เต่า
ขออนุญาตนะครับ โอ้ดอเมาส์กระรอกจิ๋ว200 บาท ตัวผู้ตัวเมียราคาเท่ากันเลยครับ
อันนี้จะขึ้นอยู่กับสีครับพี่
ขึ้นอยู่กับสีเนาะอ๋อ
ใช่ครับยิ่งขาวมากยิ่งแพงพี่
เริ่มต้น 200
ใช่ครับเริ่มต้นที่200 บาท
อ๋อ แล้วอย่างขาวเยอะๆงี้เท่าไหร่
ถ้าตัวขาวขาวเยอะ
ครับ
อย่างตัวนี้นะครับพี่ ตัวนี้จะอยู่ที่5,000ครับ
5,000 อ๋อครับ
ใช่ จะขึ้นอยู่ที่ความขาวล้วนๆเลยพี่ ยิ่งขาวมากยิ่งราคาแรงครับ
อย่างนี้ขาวฝ่าเนาะอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะตัวนี้
อันนี้อยู่ที่5,500
5,500โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ประมาณนี้ครับราคา ก็มีพวก bearded dragon ตัวเล็กตัวน้อย ก็มี ซูคาต้า ขออนุญาตนะครับพี่ ซูมีราคาเท่าไหร่นะครับ
1,300ครับ
1,300เนาะ เท่ากัน
เท่ากันใช่900
900โอเคพี่ขอบคุณครับ โอ้ยนกใหญ่เลย สวัสดีครับสวัสดี
มาลงมาอ่ะ
กระต่าย
อ๋อยังไม่มีคนโทร
น่ารักมากเลยตัวนิดเดียว
ใช่เขาบอกว่าไอ อะไรซีไอซีสแควร์ หลักสี่ อ่า ข้าวคล้องไปแล้วเดี๋ยว
ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับคน
เขาบอกเดี๋ยวเขาโทรห้า อ๋อเขาโทรไปแล้วใช่ป่ะ
เป็นปลาอะไร ปลาอะไร ปลาอะไร
บอลลูนครับ
บอลลูนอ๋อ
ใช่บอลลูน
นี่ สีสวยดีครับตัวละ25 บาทเนาะ
ใช่ครับบอลลูนลายวัวลายขาวดำ
อ๋อครับผม นี่บอลลูนเหมือนกันไหม
อันนั้นสอดครับ
สอนอ๋อ40 บาท5ตัวแถม1ขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับ ตามได้นะครับ
โอเคครับผมโซนนี้